ชิ้นงานที่ 19 นะ เดี๋ยวเราก็จะมาสร้าง part แล้วก็ตั้งหน่วยก่อน
ป๊าป๊าหนูเอาโจ๊กมาแล้ว
ตั้งตรงนี้เลยลูก โอเค
ป๊าป๊าเราแท็บเล็ตอะ
อันนี้เป็นโจทย์นะ ชิ้นงานที่ 19 อันนี้ มันจะดูเหมือนไม่ยากเนาะ แต่ว่าครูจะมาสอนการใช้ relation การใช้ relation เนี่ยก็คือจริงๆ relation เนี่ยแปลว่าความสัมพันธ์ ไอแต่ละชิ้นส่วนเนี่ยที่เราวาดเนี่ยจะเห็นว่ามันมีส่วนโค้งเต็มไปหมดเลย แต่ละส่วนโค้งเนี่ยมันก็จะสัมผัสกันเนาะด้วยเส้นสัมผัส เดี๋ยว ก็ทำตามครูแล้วกันเนาะก็เรามาดูคร่าวๆก่อนนะก็มีวงกลมอันใหญ่เนาะ
ป๊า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 
จ่าลูก เอาไปตั้ง เราก็ ทำ นะตรงนี้เป็นที่เจาะรูนะแล้วก็พอสเก็ตเสร็จอ่ะเราก็ extrude ก็ทีเดียวจบเลยนะ เราไม่ต้อง cut นะคือเราวาดให้เสร็จเลยแล้วเราก็ extrude ทีเดียวให้จบเลย เราไม่จำเป็นต้องทำเป็นตันๆแล้วก็เจาะรู นะ โอเค เราก็เริ่มสเก็ตเลยเราไปดูเราจะทำอะไร เราจะทำตรงกลางก่อนนะเนี่ยง่ายๆนะตรงกลางก่อนอันนี้วงกลมนี้รัศมี10วงกลมนี้ ดูนี่ตรงกลางนี้นะรัศมี10นะ R10 กับตรงนี้ R6 แต่ว่ามันห่างจุด center line เนี่ยมันห่างกัน25โอเคอันนี้ก็คือข้อมูลที่เรามีสเก็ตเนาะ front plane แล้วก็นี้
Crazy Game
R10 แล้วก็อีกอันนึง นะให้มัน snap เป็นเส้นปะขึ้นมามันจะได้อยู่ในแนวเดียวกันเนาะอันนี้ครูไม่ได้ลากมานะครูแค่ใช้เมาส์ยื่นออกมาเฉย อันนี้ก็คลิกแล้วก็คลิกอีกทีหนึ่งแล้วก็ตรงนี้ใส่เลข6เฮ้ยใช่ป่าวะ6กับ10โอเคทีนี้ห่างกัน25ห่างกัน25เราก็ Smart Dimension จุดกลาง กับจุดกลาง ปุ๊บเราก็ใส่ค่า25ปุ๊บ มันก็จะกระเถิบเข้ามาหากัน นะเดี๋ยวครูเช็คอันนี้ก่อน อันนี้มัน diameter 6ต้อง diameter 12เด้ ถูกไหมเพราะว่าเราจะ ใช้ค่า r เป็น 6 อันนี้ diameter ต้อง20 diameter คือเส้นผ่านศูนย์กลางนะบางทีครูเรียกเป็นภาษาอังกฤษ คราวนี้เส้นเนี่ย เดี๋ยวครูขอลบไอ้ dimension นี้ทิ้งนะ คือพอเราใส่ค่าเสร็จแล้ว โทษทีพอเราใส่ค่าเรามาคลิกที่เส้นเนี้ยให้มันขึ้นเป็นสีน้ำเงินนะแล้วกด delete ไปเลยคือมันเกะกะ คือเราปรับค่าให้มันเสร็จแล้ว เราไม่ใช้มันแล้วนะ ต่อมาเส้นที่เราจะวาดเส้นเนี้ย ให้มันวางแปะเนี่ยถ้านักเรียนวาดอย่างเงี้ยนะปุ๊บ แล้วก็มาตรงเนี้ยนักเรียนจะสังเกตว่า มันไม่ใช่เส้นที่แปะลงไป เนี่ย ถ้าครูดูเส้นเนี้ยนะมันแปะลงไป มันดูเหมือนว่าจะมาจากกึ่งกลางวงกลม ตรงนี้ก็จริงนะแต่ว่าจริงๆมันไม่ใช่เรียนดูนะเดี๋ยวครูซูมเข้ามาเห็นปะเนี่ย เห็นไหมว่ามันไม่แปะ มันทับ เราอยากให้มันแปะลงไปแบบแตะอะเนี่ยอันเนี้ยมันก็ไม่ smooth เห็นไหมมันก็โค้งมาแล้วค่อยแหงนขึ้น เราอยากให้มัน smooth อะทำยังไงเนาะวิธีการก็คือ เราลบอันนี้ก่อน แล้วเราก็วาดเส้นแบบ อย่างเงี้ย นี่นะ แล้วเราก็ใส่ relation ใส่ความสัมพันธ์ก็คือให้มันมาสัมผัสกันคำว่าสัมผัสภาษาอังกฤษคือคำว่า tangent เนาะทีนี้ใส่ยังไงเนาะ ก็ก่อนอื่นเลยอันเนี้ยวงกลมเนี้ยมันยึดอยู่กับจุดศูนย์กลาง เราจะยึดมันอยู่กับที่ให้เรามาดูตรงเราคลิกทีนึงนะคลิกให้มันขึ้นสีฟ้าเนี่ยปุ๊บเห็นไหมทางซ้ายมือมันจะขึ้นคำว่า circle แล้วตรงซ้ายมือจะเห็นคำว่า add relation เห็นไหม มี relation ขึ้นมาให้เราอันหนึ่งคำว่า fix fix ก็คือรูปสมอเรือเนี่ย ถ้ากดลงไปมันก็เหมือนกับการปักสมอให้มันจะอยู่กับที่พอกดปุ๊บ มันก็จะมีรูปสมอเรือขึ้นมาตรงนี้เห็นไหม เล็กๆก็คือหมายความว่ามันจะไม่ขยับไปไหน เราก็คลิกที่อื่น จะสังเกตว่ามันเป็นสีดำ เส้นมันเป็นสีดำพอคลิกตรงโล่งๆเนี่ยตรงโล่งๆเนี่ยนะเส้นวงกลมจะเป็นสีดำเส้นสีดำหมายความว่าสเก็ตอันนี้ไม่สามารถขยับได้แล้วเราทำ
ป๊าป๊ามันไม่มีเสียงอ่ะ
เพิ่มเสียงดิลูก
อยู่ตรงไหน
แป๊บนึงนะ เราก็ทำอันเดียวกับ วงกลมอันนี้จริงๆพอคลิกไปปุ๊บเราก็เลือกตรงนี้ได้เลยนะเนี่ย make fix เนี่ยนะหรือทางซ้ายมือนี้ก็ได้เหมือนกัน ปุ๊บ คลิกตรงนี้ก็จะกลายเป็นสีดำทีนี้เส้นนี้เราต้องการให้มันขยับมาแปะใช่ไหมเราก็คลิกเส้นนี้ทีหนึ่ง แล้วก็กด Ctrl ค้างไว้ กด Ctrl ที่คีย์บอร์ดนะ Ctrl ที่มุมซ้ายล่างอ่ะที่เป็นตัว CTRL อ่ะ ที่เป็นปุ่มที่เขียนว่า CTRL ค้างไว้เลยนะ แล้วก็คลิกเส้นนี้อีกเส้นหนึ่ง มันจะเป็นการเลือกทั้งสองเส้นนี้เข้าด้วยกันเห็นไหม ในกล่องเนี้ยมันก็จะเลือก line กับเลือก arc line ก็คือเส้นตรง arc ก็คือวงกลม ทีนี้เราจะมา add relation นี่เห็นไหมครับมันจะมีคำว่า tangent เนี่ย tangent เนี่ยแปลว่าสัมผัสเห็นปะรูปมันสัมผัสกันเนี่ยกดไปปุ๊บมันจะเด้งมาชิดกันดูนะ1 2 3ปุ๊บเห็นไหมแล้วมันก็จะขึ้นเขียวๆเนี่ยไอ้เขียวๆพวกนี้คือ relation นะ relation นี่ relation นี่คำนี้เนี่ยตัวเล็กๆเนี่ยเนาะเสร็จแล้วก็ติ๊กถูก เสร็จแล้วเราก็ทำเหมือนเดิมก็คือคลิกเส้นนี้ กับคลิกวงกลมนี้แต่ต้องกด Ctrl ค้างไว้นะ แล้วก็คลิกมันจะเลือก2อันนี่เห็นไหมแล้วเราก็ tangent ปึ๊บมันก็จะมาติดกัน หลังจากนั้นก็ติ๊กถูกแล้วก็กรรไกรตัดส่วนเกินนี่ออกไปชึบเห็นไหม ทีเนี้ย พอซูมเข้ามาดูอ่ะมันก็จะสัมผัสแบบเนียนมากเห็นไหม ซูมเข้ามาเท่าไหร่มันก็จะสัมผัสเนียน นี่ก็เหมือนกันนี่ฝั่งนี้ก็สัมผัสเนียน คือมันไม่ได้เริ่มจากจุดกึ่งกลางของวงกลมอ่ะนะ โอเคคราวนี้ก็มาทำแบบเดียวกันกับเส้นข้างล่าง ทำเหมือนกันเลยลากเส้นไปไกลๆแล้วก็ relation tangent ติ๊กถูก แล้วก็นี้แล้วก็นี้ อย่าลืมกด Ctrl นะ tangent แล้วก็กรรไกรตัดทีนี้ตัดข้างในได้เลยตัดนี่ชืบนี่ก็จะกลายเป็นรูปนี้เห็นไหม โอเคได้แล้ว